สิทธิ์บุญมีครับตอนนี้ต้องถือว่ากลับมาใช้สีเสื้อเดิมนะครับ
ก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าเกียรติเพชรเนี่ยมาสอบเกินไป หนึ่งจุดเก้า นะครับช่างจริงลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนก้องศักดิ์ครับ ก็มาสอบเกินไป หนึ่งจุดเจ็ด ครับช่างจริงพอดีพิกัด
ก็ไปเดินสายต่อยต่างประเทศ เหมือนกันนะ
ครับ
สำหรับก้องศักดิ์ ล่าสุดที่ชกไว้ที่ อุบลนะครับ เป็นฝ่ายชนะ ทางด้านชนะน็อกตวนเป๋
ครับวันนั้นนี่เตะตวนเป๋แล้วไหลหลุด
อ่า ก็เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ เอาละครับมาว่ากันเลยครับยกที่สามครับ เกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้แดงก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีน้ำเงินครับ กรรมการร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนไพวงศ์ครับเป็นผู้ห้ามบนเวที ฉายาก้องศักดิ์ก็ซ้ายทางด่วนนะครับ
คู่นี้ก็เป็นมวยใหญ่นะครับทางด้านก้องศักดิ์นี่ก็ถือว่าหายไปนานนะครับจากเวทีมวยเมืองกรุงนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า ฟอร์มนี่ก็แพ้ทางด้านชูเจริญ ทางด้านชูเจริญนะครับหมดรันสารคามเอาไว้นะที่ลุมพินีก็ เดือนมิถุนายนนะครับ ปีที่แล้ว
ครับ อืม
ทางด้านเกียรติเพชรนี่ก็กลับมาเคลื่อนไหวได้หลายไฟต์แล้วนะครับ ถือว่าเป็นอดีตแชมป์ประเทศไทยนะครับชนะคะแนนสมิงเดชเด็กไฟฟ้าไว้สองไฟต์
ครับ
ที่ ใหญ่ใหญ่เมืองสุพรรณนะครับฟิตซ้อมราชานนท์นะครับไฟต์นี้
น่าเกี่ยวลูกนี้ล้มลงไปครับก้องศักดิ์ ลุกขึ้นมา พยายามอยู่ครับแม่ ต้องเร่งแล้วครับกรรมการต้องสับนะครับ พยายาม สู้กันครับตอนนี้
เลทคู่นี้ได้เปิดให้ก้องศักดิ์นะครับเป็นต่อ ห้าสี่ ครับโอ้ยแต่ตอนนี้ครับโดนเหลี่ยมของเกียรติเพชรล้มลงไป
ดูครับตอนนี้ ครับ อ่า สู้ในกันแล้วครับตอนนี้ วัดกันไป มีศอกมาเสริมเอาหมดยกที่สาม
เข้ามาสอน
มาว่ากันต่อครับยกที่สี่
กรรมการผู้ว่าบนเวทีในกรรมการร้อยตำรวจเอกสัญญานะครับกรรมการยอดเยี่ยมแห่งปีของราชดำเนินคนล่าสุด
ครับว่ากันว่านี่ลีลาการสับมือสวยที่สุดครับ นอกจากจะเป็นกรรมการครับรับราชการตำรวจครับเป็นอาจารย์สอนพละอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน
เดินแล้วครับเกียรติเพชรต้องชิงเดินยัดเข่าขวาเข้าไปครับก้องศักดิ์เนี่ยพยายามจะไล่แขนนะครับ ในช่วง ฮอตฮอตนี่ก็เป็นยอดมวยอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับก้องศักดิ์
ครับ อุ้ยแล้วดูจังหวะนี้เฮดังเลยครับ อ้าวอ้าวดูครับ ดูกันแล้วครับ เองทีฆ่าที นำก่อน เอ้าโดนศอกเข้าไปครับแม่จะเข้าไปคว้าคอครับเกียรติเพชร มีศอกมาแล้วครับก้องศักดิ์อ้าวมีหมัดมาด้วยอ้าวอย่างนี้ โอ้หลากหลายหลากหลาย
เดินเข้าไปเยอะครับเกียรติเพชรโดนศอกซ้ายศอกขวาศอกซ้ายก็มีครับแม่ชุดใหญ่ครับก้องศักดิ์นี่เอาศอกมาเป็นอาวุธลับเลยครับยกที่สี่
ครับแต่ดูครับยังตียังเถียงได้ครับเกียรติเพชรเอานี่นะครับจังหวะสุดท้าย อาจารย์บุญมีนี่ลุ้นตัวโก่งเลยครับตอนนี้
ก้องศักดิ์ครับหายไปนานมียุบมีย่นหรือเปล่าโดนซ้ายเข้าไปครับโอ้โหเต็มแข้งดีเหลือเกินครับเกียรติเพชร
อุ้ยเข่าลูกนี้ นี่แหละครับศอกต้องระวังครับเกียรติเพชรเอ้าโดนเข้าไปเอ้าโดนเข้าไปอีก
โอ้โดนศอกอาการไม่ดีครับราคานี่ใหญ่เป็นก้องศักดิ์เป็นต่อห้าหกช่วงตัวมีแล้วนะครับ
ครับ เอาละครับต้องเอาคืนแล้วครับเกียรติเพชร ต้องอาศัย ความสด หมดแล้วครับตอนนี้วางแข้ง
ปลายยกสี่เร่งมาครับวางซ้ายครับเกียรติเพชรโอ้ปลายยกสี่นี่ทำได้ดีนะครับหมดยกที่สี่ครับ
อืมสนุกแล้วครับอย่างนี้
ครับตอนนี้
มาดูครับยกสุดท้ายครับยกที่ห้า ต้องเดินแล้วครับ ก้องศักดิ์นี่ครับ ไม่เร่งนะครับตอนนี้ พยายามเตะเข้าไปก็บังเอาไว้ได้ครับแล้วเกี่ยวเอาคืนไหมแม่
เตะซ้ายมาได้ทีหนึ่งครับเกียรติเพชรนี่ก็ชิงเดินเข้าหานะครับบีบหัวใจครับเกมนี้ใครพลาดนิดเดียวนี่แพ้ได้เลย
ครับโอ้โหแล้วหมดจังหวะมาสักครู่เอาคืนครับ ขยับขยับ เอาพลาดลูกนี้ สู้ในกันนี่ไม่เอาครับก้องศักดิ์ไม่ไม่ในครับไม่สู้ครับ อยู่ข้างนอกดีกว่า
ตอนนี้นี่ก้องศักดิ์ก็เป็นต่ออยู่นะครับสองสามช่วงตัวครับเกียรติ ต้องเดินครับแม่บางแข้งซ้ายครับ โอ้หาจังหวะโดนซ้ายไปทีนึงเกียรติเพชรขยับเตะขวาไม่ถึง
เอา เอาเข่าลอยลูกนี้เอาเป็นเรื่องแล้วอย่างนี้
โอ้เกียรติเพชรครับได้จังหวะโยนเข่าลอยเมื่อสักครู่นี้ครับพลิกกลับมาเป็นต่อแล้วออกมาคุมแล้วครับตอนนี้
น่าจะเข่าลอยดอกเดียวหรือเปล่าครับพลิกสถานการณ์อย่างนี้ มั่นใจนะครับเกียรติเพชร หมดยกสุดท้ายครับ
กลมลงกราบนะครับครบห้ายกเนี่ยเกียรติเพชรเป็นต่อสิบหนึ่งนะครับและกรรมการร้อยตำรวจเอกสัญญาครับชูมือไปที่มุมแดงครับเกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีไปได้แบบสนุกพลิกไปมาครับ
ครับผมโอ้โหนี่แหละครับแต่คนแพ้ได้ทองนะ
ครับไม่ได้นะพี่แป๊ะ
เมื่อกี้เห็น
อาจจะใส่ให้ก่อนตัดสิน
<laughs> อ๋อครับผมไปดูผลการชกในคู่อื่นๆกันเลยครับ
ครับผมคู่ที่หนึ่งนะครับฤทธิเดชสอมีอุดรนะครับเป็นฝ่ายแพ้คะแนนให้กับเก้าล้านสี่บุญมีนะครับแลมบ้องลีซอการค้าครับแพ้น้องให้กับเพชรตีสอเริงชัยในยกที่สามครับเพชรเมืองสวงสิทธิ์ดอนคิงครับแพ้คะแนนให้กับศักรินแปงกองปราบนะครับเพชรทักษิณสอสมหมายครับโดนนับไปก่อนนะครับในยกที่สามครับพลิกชนะน็อกสิบเอ็ดออเวอร์เลอร์นะครับไปในยกที่ห้าก็สิบเอกเนี่ยหัวเข่าหลุดนะครับแล้วก็เก้าแต้มลูกพระบาทครับแพ้คะแนนคึกคักปอเปาอินโกมีนสรโชตนะครับเสมอกับเพชรสายฟ้าสจวิชิตแปดริ้วครับเกียรติเพชร สวนอาหารปีกไม้ครับชนะคะแนนก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีนะครับ
ครับผม ก็ยอดก็อย่างที่บอกครับทะลุล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าๆนะครับวันนี้สำหรับศึกบางระจันก็ยินดีกับผู้การจวบด้วยนะครับมวยในรายการนี้ก็ถือว่าพลิกทุกคู่นะครับได้เสียทุกคู่เลยวันนี้ครับ
ครับผม ใช่นะครับผม วันพรุ่งนี้ครับศึก อาร์ แอร์ ไอ ครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับผู้จัดก็ ร้อยเอกด็อกเตอร์รัชตะพิสิทธิ์บรรณกรนะครับก็จัด